โอ้ยอ่ะทุกคนเตรียมตัวนะคะเตะตะกร้อกัน เตรียมตัวนะคะ ไปฮึบ
ไป
ฮึบฮึบอ้าว
ลุย
ไป
ลุย ลุยลุยลุย
อ้าว
ลุย
ใครเหนื่อยพ่นลมออกมาเลย
ฮู้
อ้าว ไม่ใช่
ฉันว่าฉันว่าหายใจจนจมูกบานกันหมดแล้ว
อ้าว
เหงือกแห้งจมูกบานกันหมดแล้ว
อ้าว อ้าว ไป เร็วเร็วเร็วฮึบฮึบอ้าวไปเฮ้ยอ้าว
ไป
ไปเลยเร็วไปเลยเร็วอ้าวไปเร็วเร็ว
ใครโกรธที่หวยกินนะคะต้องมาแบบว่าออกกำลังกายอย่าอย่าแบบเขาเรียกอะไรนะชดเชยความโกรธด้วยการกิน
อ้าว
ต้องออกกำลังกายแทนแล้วจะผอมโมโหโมโหแล้วกินแล้วคะจะเป็นตุ่มทันที
อ้าว